บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม คนยะลามาแล้วมาซื้อของเร็ว
หายไปเร็วมากเลยถึงนู่นแล้ว
มีกับข้าวมาส่งถึงที่แล้วพุ่มพวงคนใต้
มีมาเมียงไหม
วันนี้มีกล้วยบวชชีแล้ว
มานี้แม่ค้ามีอะไรมาแนะนำบ้าง
มีกล้วยบวชพระไหมครับ
กล้วยบวชพระยังไม่ทำ
มีทอดจระเข้หรือเปล่า
เขาจะใช่เหรอ
มีทอดจระเข้หรือเปล่าพี่ครับ
ไปบวชพระไม่ได้บาป
มีทอดกรอบจระเข้หรือเปล่า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่ง
ก็มาที่กันพุ่มพวงคนใต้นะครับคนยะลานะครับผม
สู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ มา
มีกล้วยบวชชี
แม่ค้าคนเก่าคนเดิมนะฮะ
ครับผม
ข้าวโพดใช่ไหม
จากจังหวัดยะลา
มาไทยพุทธ
ยะลาอยู่อำเภออำเภอรามัน
นะครับผม
รามัน
อยู่โกตาบารู
อำเภอ โกตาบารู
กุตาบารู
ใช่
อำเภอกุตาบารู
ใช่
ตำบลนะโกตา
ตำบลโกตาบารู
ตำบลกุตาบารูอำเภอตะกัวป่า
รามัน
รามันรามัน
อารามันเหรออ๋อ
มาตรงไหน
การมากหัวหน้าเอ้ยไปทั่วที
อ้าวฮะ
อยู่แล้วเจาะไอร้อน
อยู่ไอ้ร้องอ่ะ
ไอ้ร้องไอ้
เจาะไอร้อง
พอพี่เป่าไอร้อน
ไม่อยู่เขาบูโดเลยล่ะ
อ่าอ่าผมเคยไปบ่อยบูโดไปสงครามมายิงกันก่อนเยอะอยู่
อะ ไอ
นี่ฮะวันนี้สิ
เอาอะไรไหมนี่พี่ปุ๊
พอดีสืบเนื่องจาก
ไอ้ฝรั่ง
อ่า
น้องไอ้เนาะแล้วก็น้องปอนพี่ปุ้ยไป
เอาฝรั่งเอาเอา
ไปไหน
ซื้อของที่ร้าน้ไทยพุทธยังไม่กลับมา
โอ เหรอ
โอ้
มีฝรั่ง
ซึ่ง
เอิร์ดมาเอาเลย
น้องไอ้ก็ถือกระเป๋าเงินไปด้วยนะ
นี่ครับ
เหรอ
ผมก็เลยจำเป็น
อ้าวผมใจเปล่า
จำเป็นต้องยืมโกโกไลก่อน
โน่ยืมผมโอ้
ไปยืมโกโบลี่ไปก่อน
โอ้ขอบคุณครับอันนี้
อ่า
นะ
ให้ใช่ไหม
มอบ
เรามอบขอบคุณครับ
มาบ่อยไม่กลัวเซ็นเหรอไหมครับ
สามสิบบาท
ก้าวมอบโอกาส
มอบโอกาสให้กัปตัน
อย่า
เมียไม่อยู่
มาบ่อยไม่กลัวเซ็นเหรอ
เออ
อย่าอย่าเซ็นเลย
ใครจะเซ็น
ฝรั่ง
ผมนี่แหละ
ขนมของ
ใครล่ะ
นี่ยาย
แม่ค้าเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่าง
อย่าเซ็นเลยเดี๋ยวไม่เขาไม่มีทุน
นะครับ
ไม่คำไม่ให้เซ็นพี่น้อง
เมื่อวานเนี่ยลองซื้อขนมหม้อแกง
ไม่คำไม่ให้เซ็นแล้ว
เอาอะไรเอิร์ธ
ไปจานเอาอะไร
เอาเหรอ
แม่ค้าบอกว่าไม่ให้เซ็นไม่ดีทุน
เอาเอา
อันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิง
ได้กินฝรั่งไม่ได้ตัวเอง
จ้า
หม้อข้าวหม้อแกง
เป็นไข้
อร่อยอร่อยผมกินแล้วเมื่อวาน
ไม่สบายกินไม่ได้แล้ว
ใช่
สุดยอดเลย
ลูกมันผิด
เหรอ
ไม่สบายห้ามกินนะ
ผมเหมาหมดเลยได้ไหมเนี่ยกัปตันดง
นี่ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมเหมา
นี่อะไรนี่นี่
หม้อข้าวหม้อแกง
หมดเลย จริง
ฮะมีลิงด้วยเหรอไม่
ไม่
เติมให้
ลิงเลย
ต้องไม่ต้องถูกวันที่หนึ่งอ่ะได้ไปทำทำบุญด้วยกันเลย
เติมให้
เออรอถูกไม่ได้ไปทำเนาะ
ใช่
ครับถ้าถูกนี่ผมเหมา
ไม่
รอถูกไม่ได้ทำ
เหมาหมดเลย
ไม่รู้ชาตินี้จะถูกหรือเปล่า
เลยนะ
ไม่ความหวังนะ
เอารุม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 
ผมมียี่สิบบาทนะทีนะยี่สิบบาท
โอ้รุม แม่ค้าโดนรุมอีกแล้วครับ
เอาไหมครับ
แล้วก็พูด
ไม่ต้องทอนนะครับผม
เออข้าวโพดก็ได้นะเผื่อพี่
ค่ะ
ไม่ทอนนะครับ
แหนมเด้อคนละฝักนะ
ดีมากเลย
โอเคอันนี้ของผมอันนี้กับอันนี้
กล้วยบดชีน้ำตาลปิ๊บ
นี่จะได้นี่
มีค้าอยู่ตำบลกุตบารูนะครับผม เอฟ ซี นะอำเภอ
สิบบาท
อำเภอ
ม่วงหวานเปรี้ยวเนี่ยนะคะ
เอาโอเคไป
รามัน
รสชาติเหมือนมะม่วงแก้ว
จังหวัดยะลานะผมก็มา
เพราะมันเป็นแก้วขมิ้น
ค้าขายอยู่แถวภาคอีสานจังหวัดสกลนครนะ เอฟ ซี นะ
นี่เป็นแก้วขมิ้นเนื้อมันจะเหลือง
ก็ได้แฟนแกก็
เอานี่แหละ
มีค้าทุกอย่างนี่ทำเองเลยเปล่า
ป้าทำเองจ้ะ
แก้ว
พูดจริงนะพูดจริงนะ
ยี่สิบทำ
อันนี้แก้วขมิ้นเลยครับ
ค่ะแก้วขมิ้น
มะม่วงมะม่วง
แก้วนอคาไม่มีครับ
ยี่สิบพัน
ไม่มี
คือมีอะไรที่เรารับมาหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
ฮะไม่ค่ะทำเอง
อ๋อเก่งมากนะครับผม
มะม่วงกี่บาทครับแม่ค้า
แต่ก่อนเคยรับเดี๋ยวมันบูด
เอฟซี
เท่าไหร่ครับแม่ค้า
อ๋อเนาะ ไม่แน่นอนเดี๋ยวมันก็ขาย
เท่าไหร่ครับ
เราขายวันต่อวันเนาะ
มะม่วงแก้ว
สุดยอดนะครับผม
ขายวันต่อวัน
คนใต้สู้ชีวิตนะครับ เอฟ ซี
แล้ว
กัปตันคนใต้ตันอยู่กัปตันอยู่อยู่จังหวัดอะไร
ผมอยู่ไล่จังหวัดครับ
เออพูดเยอะจังหวัดเดียวที่มาเกิด
อันนี้ไปอยู่ไหนก็เป็นคน
กัปตันอยู่กับปอม
เดี๋ยว
กับปอม
อ่าแม่เป็นคนสุราษฎร์พ่อเป็นคนนคร
อ๋อสุราษฎร์อยู่อำเภออะไร
อำเภอพระแสงครับ
อำเภอพระแสงแล้วพ่อ
เออ
อำเภอป้าเสง
อ่ะ
พระแสง
พ่ออยู่อำเภออะไร
พ่ออยู่แถวแถวทุ่งทุ่ง
ถามหาป้าเสงอะไร
ไม่
ทุ่งสงนะครับ
ทุ่งสงอยู่นี่เหรออยู่ชุมพรนี่เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
โอ
นครนคร
พร้พร
ย
ที่ว่าพระแสงนี่คือกัปตันบอกว่าถามหาพระแสงอะไร
ไม่ใช่อำเภออำเภอ
ไม่ใช่อำเภอพระแสง อยู่หาพระแสงเลย
ใช่ไม่ใช่
เกิดอะไรกับช่างกู มาจะดูไงจะดูไง
ถามหา
คือกัปตันก็
อายาผม
กัปตันนี่เป็น
ครับ
แม่อยู่ เอ่อ
ก็แล้วห้าร้อย
โอ้โห
แม่อยู่
เอิร์ธเหมาห้าร้อยเลยเหรอ
แม่อยู่สุราษฎร์นะครับพ่ออยู่ ตันไหมลืมแล้วตัน
ของผมเมื่อกี้สามสิบ
ของผม
ฮะ
ลืมแล้ว
แล้วอันนี้
อะไรนะครับ
พ่ออยู่สุราษฎร์ใช่ไหม
ของผมยี่สิบบ่
ใช่ครับพ่ออยู่สุราษฎร์แม่อยู่นคร
แม่อยู่นครศรีธรรมราช
เมื่อกี้พูดสลับกัน
ยี่ยี่สิบเนาะสวรรค์สวรรค์
อ๋อ ทำหับมาแซง ไม่จะรู้ไงจะรู้ไงต้องรู้กันเราอยู่
ไข่ไข่เป็ดนี่ก็อร่อยนะ
เป็นทีมกันเราไม่รู้ไง
กินเลยกินโชว์เลยนะครับ
ไม่ไม่อยู่อยู่อะไรกัปตันอยู่ไหน
สิบยี่สิบสามสิบ
พ่อพ่ออยู่ไหน
พออยู่สุราษฎร์
นี่
อยู่อยู่อำเภออะไร
ก็อุดหนุนแม่ค้าสามสิบบาทเช้าวันนี้
เดี๋ยวผมขอไปเขียนเช็คให้นะ
พระแสง
ครับผม
แล้วแม่
แม่อยู
ไม่ไม่ไม่มีสมุดบัญชีไม่ต้องเขียนเช็ค
่ นคร นครอะไรเมื่อ
ศรีศรีธรรมราช
เดี๋ยวผมไปเอาเงิน
ศรีธรรมราชครับผม
โอเค
ก่อน
ด้านแม่อยู่อำเภอเลยนะ
ฮะ
อำเภอแม่อยู่นครศรีอะ
แม่อยู่ทุ่งสูง
ทุ่งสง
ครับผม
พ่ออยู่พระแสงเออพระแสงมันจะถามเท่าไหร่เดี๋ยวหาถามหาพระแสงเลย
ตามหาพระแสงอีกแล้ว
โอเคครับผม เอฟ ซี ก็อย่างนั้นเราต้องรู้นะว่าเราทีมงานเดียวกันเราอยู่ไหนอยู่ไหนต้องรู้ก่อน เอฟ ซี นะที่ได้ อ่า
ก็จะประมาณนี้
นะครับผม
อร่อย
แล้วผมอยู่ไหน
อยู่ไหนเอ่ย
ผม
อยู่ใจผมนี่แหละ
โอ้
เออเฮ้ยแต่แล้ว เออ ไม่น่าถามเลยครับผมโอเคครับรอครับสวัสดีครับ